เด็กคนนี้ born with intention คือตั้งใจให้เกิดมา
ครับ
ตั้งใจให้เกิดมาด้วยปีมังกร ตั้งใจเลือก DNA โครโมโซมเช็คมาเรียบร้อยแล้ว
อืม
ตั้งใจเลือกพ่อเลือกแม่เลือกดวงเกิดฤกษ์เกิด หรือว่าแบบทุกอย่างคือเกิดมา with intention เด็กคนนี้สร้างมาโดยตั้งใจ
อืม ด้วยความตั้งใจจริง
เราจบที่นิเทศอินเตอร์จุฬาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะโต้วาทีภาษาอังกฤษกับคณะรัฐศาสตร์
อืม
แล้วก็ต่อด้วย business case challenge กับบัญชีอินเตอร์ แล้วก็มีทำเหมือนพวก entrepreneur startup กับแก๊ง engineer วิศวะ แข่ง business plan ก็ชนะ ก็เป็นตัวแทนประเทศไทย
ครับ
แข่ง L'Oreal Brandstorm หรือ JMAT ก็ชนะ คือได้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 จำได้ว่าวันที่ภูมิใจมากๆตอนอยู่จุฬาค่ะ ตอนปี4อ่ะมันจะมีรับรางวัล2รางวัล รางวัลแบบ valedictorian คือคนที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งได้ GPA สูงสุดใช่ไหมแล้วก็มีรางวัลสร้างชื่อเสียงให้มหาวิทยาลัย หนูว่ารับรางวัลแล้วหนูต้องวิ่งหลังเวทีเพื่อที่จะไปรับอีกรอบหนึ่งเพราะหนูได้สองอัน คือได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่ง
ครับ
English speaking เป็นสุนทรพจน์5นาทีอะค่ะเป็นตัวแทนประเทศไทย
ครับ ครับ
ดันได้ที่ 2 ของโลก มันดันได้หมดเลยไง เสือกเก่งไง ก็เลยได้ไป Google สิงคโปร์เป็น first job 2 ปีค่ะ ก็โดนซื้อตัวไป Tinder งาน Tinder Thailand Country Manager Tinder Thailand เย้ งานในฝัน
ตอนอายุตอนอายุ
31
เหรอ
ใช่
ที่ทราบข้อมูลมาคือคนเดียวดูแลหมดเลยครับ
ใช่ Tinder คือ 1 คนต่อ 1 ประเทศ
เก่งจัด เก่งจริง เก่งสุดพลัง และนี่แหละค่ะ คือเด็กที่ born with intention หรือถูกเลือก DNA โครโมโซม เลือกดวงเกิด เลือกฤกษ์เกิดอย่างตั้งใจ เพื่อให้เป็นที่หนึ่งตั้งแต่วันแรก รู้ไหมว่าการเลือกแบบนี้มีมานานแล้ว แต่คนรวยเขาไม่ค่อยบอกกัน เพราะจุดสูงสุด พวกเขาอยากให้มีแค่ครอบครัวตัวเองเท่านั้น แต่วันนี้ Jazzy เอาความลับมาเปิดเผยแล้ว เราสามารถเลือกฤกษ์คลอดให้ลูกคุณเกิดมาแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว มีพรสวรรค์พิเศษติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่าคนทั่วไป แถมเรายังเลือกฤกษ์ที่ไม่ชงกับพ่อแม่ เพื่อให้ครอบครัวรักกันอบอุ่นด้วย วิธีของเราอ้างอิงจากการโคจรดวงดาวเชิงดาราศาสตร์ ผสมผสานกับสถิติ 3 โหราศาสตร์ ทั้งไทย จีน สากล เพื่อคัดสรรฤกษ์ที่ดีที่สุดให้กับชีวิตลูกของคุณ ใครกำลังวางแผนมีบุตร กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ ทักมาปรึกษาส่วนตัวได้เลยนะคะ